เราจะมีภาพเด็กซึ่งโตขึ้นเป็นดาราทั้งหมดสี่ภาพด้วยกันผลัดกันเล่นกันทีมละสองครั้งนะฮะคนที่เล่นก่อนได้เลือกก่อนว่าจะเล่นภาพไหนเลือกภาพที่ตัวเองมั่นใจว่าตอบได้มากที่สุดก่อนนะครับผมผ่านไปสองตาใครเล่นได้มากกว่ากันคนทางบ้านรับไปเลย
ค่ะ เออ
หนึ่งหมื่น บาท ในบรรดาสี่ภาพนี้มีทั้งนักร้อง
ค่ะ
มีทั้งพระเอกนางเอกมีคนมียศมีตำแหน่งแล้วก็มีลูกครึ่งด้วย
ค่ะ เออ
ทำไมลูกครึ่งแล้วหน้าดูยิ้มยิ้มฮะคุณการฮะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้รู้สึกมีรอยยิ้มเลย
เอาละเอาละ
มีแต่น้ำตาตกในอยู่ตอนนี้
โอ้โหน้ำตาตกใน
พร้อมจะดูภาพกันยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ ภาพมาฮะ เอ
อุ้ย
อ
อุ้ย
นี่นี่นี่เอาล่ะ
โอ้โหยากเหมือนกันนะ
อ๋ออะไรผมไม่รู้สักคนเลยเนี่ย
รู้
เรายังไม่รู้ว่าใครจะเล่นก่อน เดี๋ยวเราจะให้ตัดสินกัน
ด้วยกติกาของเรา
ระดับสากล
ระดับสากลค่ะ
เกมนี้เอาไปเล่นกลางอวกาศมาแล้ว
ใช
กับ่การตัดสินว่าใครจะเล่นก่อน
เราส่งตัวแทน
อ่ะ มาเป่ายิงฉุบ
เป่ายิง
เป่ายิงฉุบกันก่อน
แม่ดวงดีเพิ่งถูกหวย
เป่ายิงฉุบ
ชนะชนะได้เล่นก่อนเป่ายิง ยิง ยิง
สุดยอด
เอาล่ะในบรรดาสี่ภาพนี้มีทั้งนักร้อง
ค่ะ
มีทั้งพระเอกนางเอกมีคนมียศมีตำแหน่งแล้วก็มีลูกครึ่งด้วย
ค่ะ เออ
ค่ะ
อยากเล่นรูปไหน เอารูปที่ชัวร์ๆรูปที่คิดว่าเรารู้แล้วเราตอบได้
เออสี่ไปก่อน
สี่
สี่ครับ
สี่
สี่ภาพที่สี่มาฮะ ทำไมถึงเลือกภาพนี้
เพราะว่าหน้าพี่เขาชัดตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ๋อ
และโดยเฉพาะไฝ
นะ
เนี่ย
ไหน
ไหน
ไฝไง
ไหนล่ะ
ไฝปากล่างอ่ะ
ตรงไหน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อไปไปปากคนนี้เห็นปากล่าง
หรือว่า หรือว่าหน้าเขามีอายุ
หรือหรือ
หน้าเขามีอายุตั้งแต่เด็กหรือเปล่าคนเนี้ย
อุ้ย
คนนี้เป็นดาราหรือนักร้องศิลปิน
เออ
เป็นทั้งพิธีกรดารานักแสดงนักร้องทำได้หลายบทบาทอยู่วงการบันเทิงไทยมานาน
เออ เออ เออ
อื
มาก
เขาเขาร้องเพลงอะไร
มเรียกว่า
ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก
เออ
นี่ชื่อเพลงเหรอหรือว่าเนื้อ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง